แต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกจะบอกความลับความรวย ผมมีหลานนะ ชื่อปรเนตร เป็นลูกพี่ชาย เอ่ยชื่อได้ไม่ใช่ปัญหาเพราะเขาเป็นเด็กน่ารัก หรือเป็นเด็กไม่น่ารักก็เอ่ยชื่อได้เพราะเราไม่ได้บอกนามสกุลอะไรเนาะ และยังไม่รู้คือใครด้วยก็รู้ว่าแค่หลานผมเพราะหลานผมก็มีหลายคนอยู่เนาะ คือ เขาบอกว่าอาแกนมี ของขวัญอะไรให้ผมไหมครับ ผมอัดเสียงไปเลย Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดลูก ก็เลยบอก อามี ของขวัญหนึ่งชิ้นให้ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคุณผู้ชมลองไปทำเนาะ อาสามารถหาเงินให้หลานแล้วหลานสามารถหาเงินหรือคุณผู้ชมนี่แหละ อยากจะมีเงิน 72,000 บาทใน1ปีโดยไม่ต้องทำอะไรเสกมา แค่เสกนะ ทำได้เลยขั้นต่ำนะ ขั้นต่ำ 72,000 บาท สูงสุดผมว่าคุณผู้ชมสามารถหาเงินต่อปีโดยที่แบบเสกมานะ 150,000 บาทถึง 170,000 บาทต่อปีด้วย โดยไม่ต้องลงแรงอะไรเลย ผมก็เลยบอกหลานว่า ต่อไปนี้ ให้กินอาหารมื้อเดียว ถ้ากิน3มื้อหรือมื้อเดียวจะกินได้3วัน ถ้ากิน3วันมันจะกลายเป็น9มื้อ แทนที่จะกินได้แค่2วันมันจะกลายเป็น9วัน แล้วเดี๋ยว น้องปรเนตรนะ จะมีเงินเก็บ เพราะว่าถ้าไม่กิน2มื้อเงินนั้นเป็นเงินเก็บในกระเป๋า เป็นเงินที่ไม่ต้องใช้จ่าย สมมุติเราได้เงินเพราะเราอายุยังน้อยพ่อแม่ต้องส่งเสียเลี้ยงดูเรา เราก็เก็บเงินก้อนนี้สิ ทุกๆวัน เท่าไหร่ก็ได้ แทนสมมุติเรากินข้าวมื้อละ40บาท แล้วเรากิน3มื้อ ก็120ถ้าสมมุติเป็นเด็กเนาะสมมุติ เราไม่กิน2มื้อก็เหลือเงิน80บาท แล้วเราต้องกินข้าวทุกวันเนาะ8 3 24ก็ 2,400 แล้วนะ นี่คือเด็กนะ เด็กชั้นประถมเนี่ย ฉะนั้นก็จะมีเงิน 30,000 บาทโดยประมาณ ถึง 40,000 บาทถ้าเรากินมื้อละ40บาท โอ้ย 30,000 40,000 บาทเสกมาได้ด้วยการแค่ลดอาหารเหลือมื้อเดียว นี่แหละคือความลับว่าทำไมผมถึงรวยเป็นอภิมหาเศรษฐี คุณผู้ชม ถ้าผมอยู่ต่างประเทศ ผมกินอาหาร วันหนึ่งนะ ถ้าผมอยู่ต่างประเทศผมกินมื้อเดียวเนาะ ผมจะใช้เงินประมาณนะ 10,000 บาท ถ้าผมอยู่สวิตเซอร์แลนด์